ไปชวนไปลิ้นสาวบ่ โอ
ถือผู้สาว้ขี้โตะบ่พอตู้เพิ่นเว้า
ผู้สาวขี้ตั๋วผู้สาวก็บ่อยากมาบ่อยากมาบ่
บ่ผู้เจ้านี่นะบ้านใกล้ๆพุญญานางนี่ที่บ้านน้อยนาดีนี่
อืมแน่
นี่
ไป
เลย
พอดีเลยสะบัดนี่
แวะชาละน้อยเลย
ฮะ
แวะศาลาน้อยเลย
ก่อนจะไปก็แวะชาละน้อยก่อน
มันก็สิ
ทางผ่านพอดีเลยเนาะแม่นทางผ่านเลยเนาะเนาะ
เออ
ว่า
แคมทางเลยนะ
เออ
ถึงชาละน้อยแคมทางเลยได้น่ะประตู
ไปเบิ่ง มันพุญญานางนี่ ผู้เช้าน่ะบ่อึดมันว่าบักพวนนะครับ ตัวเองน่ะบ่ได้อยากไปนะไปดินหมู่นี่ก็แม่นอยู่แลไปนั่นก็ดีคือว่าคนบ่มีเวียกมีงานหาลิ้นชะโลโชเชน่ะนะ
หาเลาะลิ้นอยู่บ่ เออ
จักหน่อยล่ะนิดน้อยอัน นิดน้อยว่าพื้นอีกโอ้ยเท่าหัวงูนี่ไปหาลิ้น กูเบิ่งแล้วเห็นเลยในชิปหั่นก็ดี
เออ
มันได้มาลิ้นอีกเลยนี่
เออ
เออ
อันหนาแล้วบ่อยากไปตัวเองเนี่ย
มันอาจสิได้เขามีความเว้าเนาะขนาดไปเนาะ
บ่แม่นคนโลเลเนาะ คนชินธรรมเท่าเลย
อืม
คันว่าคือกันกับชาวลาน้อยอยากมานั่นมาโลด
อืม
อยากกินหยังอยู่ในเถียงนี่น่ะอยากกินไก่บ่ข้าไก่ให้กิน
เออ
อยากกินเบียร์บ่ไปซื้อเบียร์มาให้กินบ่ว่าหากว่าพะโลเราว่าโอ้ยไผมาก็ชื่อนะบ่ว่าคืออันเท่าไผดอกไปเฮือนไผก็ผู้นั้นแหละชื่อ
อืม อืม <laughs>
ก็เขานี่ชื่อ
โดย
เออ
คันเรามานั่น
โดยโดย
อืม
เราสิกินหลายไปได้เบียร์นั่น
แรงเพิ่นมาเนาะ
ซัมเบเนาะประตูเนาะ
กับอันไก่นั่นไก่นี่
แรงเพิ่นมาแม่นบ่ อืม
คันบ่ฮอด200ก็สิยังน้อยนั่นแหละ
อืม
โดย
ป๊าดโต
เว้านำเพียงนำกอไผ่กอบงไปเบิ่งรถขี่มันนำมันนี่น่ะ
ทำสิกินเนาะคันเพิ่นมาก็เนาะ
นี่อำหอมไปจัง
โดย
โอ้ยันแต่ขี้คร้านครัวเท่านั้นประตูไกลหลายเลย
โอ้ย
<laughs>
ข่อยบ่ได้นั่นแหละ เมียข่อยอันผู้มาอยู่นำนี่ ข่อยถามว่าอยากตัวใดข้ากินรู้เด้อ
ทีมงานมาก็บ่มาได้ตอนคั่วไก่นะ
จัดการเลยแม่นบ่
ข่อยบ่ให้อัน
มาตอน
มาตอนแล้วบ่ <laughs> ของกินละมาบ่ทีมงานก็ได้
ตอนแล้ว
โดยโดย เอาตอนแล้วเนาะตอนยอลงมา
เออ
<laughs> บอกเจิด
มาโลดบ่ได้สิมาก็
ฮัลโหล อ๋อมื้อนี้น่ะได้ก็ได้แล้วเงินน่ะบ่ให้อันนั้นดอกมื้อนี้น่ะพากให้อยู่แล้วมื้อนี้น่ะเด้อ
มันบ่ายโมงเลยเด้นี่
บ่ายโมงก็3 โมงก็ยังพากได้นะเฮ้ยอันเงินนั่น
โดย
3 โมงสายบ่คนต้องเลยสิได้บ่
เอ้า ก็ได้นั่นแหละให้บักนินพากให้เจ้าแหละ
อืม
เออก็ให้มามาเพราะว่าข่อยได้ฝนตกก็สิไปได้บ่
เอ้า ผมเป็นเจ้าชิยางรถเขาบ่ได้ รถเขาบ่ออกบ่กันฝนตกนั่น
อ๋อคือกันเห็นแล้วบ่ว่าไปเอาเงินนี่นะ
เอ้า เจ้าบ่ได้อัน ตอนแรกนี่ก็บ่เช้าก็เอาแต่เช้าแหละรู้จักแล้วบ่อนเขาพากไปนะเขา บ่ให้เจ้าใครละบ่
เขามีโตะโดะบอก
เขาบ่ตัวดอกคันว่าเงินฮอดพุ่นแล้วนั่น
เพิ่น
เออก็บ่ตัวหรอก
แน่เจ้าประหยัดบ่ได้เงินนั่นนั่น โอ้ย คันวังชิบชาวล้านก็ใครละบ่อันเงิน 200,000นั่น
งู
อืม
เจ้าสิไปย่านพี่หยัง
เลย
งูงู
งูเลย
จักลอยมาตัวเป็นไงเติบป้าตัวเนาะ
นั่นเลย
ฮะ
ไม่ได้ไปเลย
มากินไก่บ่เออหั่นเด้
มาใช้คือบ่
หั่นเด้เด้
เด้นี่ได้มาอยู่นี่
เอา ให้ผ้าค้ำพร้อม
งูยัง งูเชือกบ่บ่แม่นเนาะ
โธ่เจ้าจะได้จักบาทอันนั้น
ป้า พระขำ
ปาดโถ
ฟังให้ผ้าค้ำไปพร้อมฟังที่ตามซะก่อน คันถามมันบ่เรื่อง200,000กว่าก็สิบ่พากบัดนี้นะ อะโหล
มันผักชาย
ชายเข้ามันแล้วนี่เนาะ
ผักชายเขาผักชายเจ้า
แม่นๆ สายซ่อน
อ่า
ในใจก็จะให้เจ้าผ้าค้ำแน่ว่าซั่น
โหดแท้ ปาดโถ
ฟังซะก่อนฟังซะก่อนฟังนำกันนี่ล่ะ
เออ
จักหน่อยโทรอีก
พระคำ
บ่ว่าคันเพิ่นบอกให้ฝากคำสิได้เขาบ่อยากมา
คัน ข้อยสิถามเดี๋ยวนี้เจ้าจะให้ผ้าค้ำเนี่ยบ่ไปให้
อืม
ว่าซั่นจักกันบาทเธอสิให้ผ้าไปให้น่ะกันว่าเท่านั้นเท่านี้ข้อยก็สิพาก
อืม
คันแน่ล่ะ
เสร็จ
ยันร้อยนึงข้อยก็บ่พาก100กีบข้อยก็บ่พากโลดแหละมันสิตัวเอาแบบมัน
แบบเขาสิเอาให้ตัวเอาได้นะ
แสดงเขาตัวเอาเงินตัวเนาะ เขาอยากตัวเอาเงินไปยักนี่
ฟังเบิ่งซะก่อนจังว่าฟังนำกันนี่แหละ
หูเลยเด้บัดนี้นะเนาะ คอยเปิดเผยมันเถอะละน้อยแล้วพอตู้
คนเฮา เคยจงใครเคยเห็นประตูใจแบบ
ซำนี้แหละมัน อยากแจ้งออกแจ้งออกเลยนี่
โดย
เห็นประตูง่ายนะเขาเบิ่งนี่
ฟังเบิ่ง
ชนกันแล้วบ่
<laughs> ส่วนอยู่เสียบางเฮงเด้
อืม
อ้าว
เรื่องคนโทรเข้านี่ขนาดเลย
สาวนี่บ่ตุ
อืม
อีนี่ก็ตัวขนาดแค่แม่นมานี่ก็สิบ่เหิงดอก
อืม
ก็สิบ่เหิงนี่นั่น
อืม
เอาหาก่อนนี่เนาะมื้อนั้นน่ะไป <coughs> ทาคอยรถอยู่เชโนมื้อข่อยชื่อไก่หมู่เจ้าไป
อืมไปข้างแน่แม่นบ่
ลงชีพข่อยนั่นเด้
อืม
ไปข้างแน่เนาะ
ไปข้างแน่แล้วก็บ่มา
อืม
บัดมื้อช่องตัวข่อยฮอดพุฮอดบ้านฮอดปากเชพุ่น
อืม
ไปนอนอยู่บ้านพักพุ่นเบิดช่องล้านพุ่น
นั่น
บัดนี้อีกนี่แหนมเบิ่งนี่สิถามเบิ่งคักพอพากก็สิพากนะ
จะได้ 600,000 แล้วเพิ่นจะได้ขับอีก
เอารถฝากเออจะเอาเท่าไหร่สิฝากให้ว่าสิได้รู้คนเป็นจั่งใด
บ่พอพากอะไรก็สิยานะ
โดย
บ่ธรรมดาเด้สาว <laughs>
ขออภัย เบอร์ที่ท่านโทรหายังบ่ว่าง
เออ
ยังบ่ว่างเลย
ยังลมกับคนนั้นอยู่
ยังลมกับผู้ยภาคครับ
เออ
โดย
โหดแท้
เบิ่งนี่เด้อนี่ มันลมไปนี่บัดเฮาถามนี่โทรนี่หลังเทื่อกับพ่อ หลังเทื่อกับแม่อันเอ้ยน้องมันโลดได้นี่มันบ่เว้าได้บ่ปืนน่ะ
อันโทรหาเนี่ยบ่ตุ
โทรหามันนั่นหรือว่า
อืม
มีแต่เขาโทรมาหาเลย คันว่าเฮาน่ะบ่ฮอด 3-4 นาทีมอดปรับโลด
โอ
อันนี้จักเท่าใดอันนั้นแหละนี่
้
โถก็ตั้งเฮาตลอดอีหลีเนาะโถกะจะได้โทรจะได้โทรทางเพิ่นกะเนาะ
คันเฮาบ่โทรนี่มันก็โทรมาหาเฮา
คือสิบ่ได้มือขาดสายนะประตูเนาะ
อืม
Please hold on. The subscriber
ยังบ่ว่าง
ขออภัย เบอร์ที่ท่านโทรหายังบ่ว่าง
ยังบ่ว่างอยู่อีก
อีกครั้ง
อืม
ไม่แม่นตัดสายบ่พอตู้เอ้ย
จักแล้ว
บ่เขาโทรลมเขาอยู่เมื่อกี้สายซ้อนเขาเด้อเมื่อกี้นี่
เนาะ
มันสายซ้อนเมื่อกี้นี่
สายช้อนเขาแล้วมันดังอันนั้นเลย
เออ
อืม
สายซ้อนเขาก็แบบเขาเจ้าใช้สองซิมหั้นนะ
ฟังเบิ่ง
อืมอย่ารอพักสายเนาะ
บ่ แล้วสายซ้อนเสียงเพลงอัน
เบอร์เขานี่020หรือ030ตู้เบอร์เขาโทรเขาเจ้า
030
030
เบอร์มันนี่ได
อืม
อืม
เด้
นี่มันโทรกลับไปเด้นี่
อ้าวๆฟังเบิ่ง
ถามเบิ่งถามเบิ่งเอาดิบ่คำนะ
เบิ่งบาด
ฮัลโหล อันผู้ใดอันโทรมาหาเจ้านั่น
เปิดลำโพงประตู
อีพ่อพระเจ้ามาทัวดูแท้ พ่อเจ้าโท ถามให้หยังอันนั้น ถามว่าสิเอาผัวแล้วบ่ แล้วเจ้าเว้าในไหนนั่นคือหลายเธอแล้วพ่อเจ้าโทรมาน่ะ เจ้าไปยังบ่โทรขอเงินนำพ่อเจ้านั่น ห่านหมดเลยเด้ห่าน
โทรไปเจ้าก็ถามเรื่องคำมาแล้วบัดนี้
เบิ่งโทรใส่มันเบิ่งบัดนี้
ขออภัยเบอร์ที่ท่านโทรหายังบ่ว่าง
นั่นดิ อันนี้
เอาเลย
ไวเลย
อีกครั้ง
พอโทรมาอีกเลย
พอโทรมาอีกแล้วเนาะสรุปว่า
เออ
เอาจักน้อยก็ว่าเฮาโทรถามนี่ก็พออีกแล้วโทรมานี่
พอโทรมาอีกแล้ว
อืม
คุยยังบ่ได้ฮู้เรื่องบัดนี้
มึงถ้าเอาบัดนี่น่ะพังเบิ่ง
เลยโทรมาอีก
ขนาดเงินยังบ่ทันไปเดะนะ
หัวเงินบ่ทันออกแต่ถุงกูนี่กูบ่ได้ห่วงหัวมึงดอกอย่าเอ้ย
<laughs> เงินไปจักสิส่ำใดเงินได้เงินแล้วนี่
โดยถ้าเอาผู้มือจะมามันพัดไอ้นะประตูเอ้ย
คือกันกับหมออันนั้นแหละหมอผู้หับนั่นมันว่าเอาแต่ใจเจ้าได้มันว่ามันชุติข่อยได้มันว่า
อืม
มันไปบ่ไปนั่นก็บ่ได้ได้มันว่าข่อยก็บ่ได้เชื่อใจเด้อ
โดย
ผู้ลามน่ะบ่หมอลามน่ะบ่
มันว่าซี่นะ
แม่นแล้วประตูเอ้ย
ซี่นะ
กำลังจะถามเรื่องคำเนาะประตูเนาะ
พอเนี่ยมันโทร ดุเธอดันกระเดียกระดอกแท้
พอถาม
ต้องใช้พออันจื้นอยากได้ลูกเขยไว้อยากได้ลูกเขยนะมันจะโทรถามเรื่อยนี่
โทรไปสั่งหาเด้
โอ้พ่ออีแล้วโทรมาหรือแม่
ท่านโทรหายังบ่ว่าง
ยังบ่ว่างอยู่
สงสัยหย่าเนาะ
บัดเฮาน่ะเว้าบ่ฮอดช่องความ
อืม
มอดปรับไปทางใหม่โลด
มีว่าเขาได้เงินหลายปานนั้นพุ่นเนาะโถเนาะโถทางเบอร์น่ะ
โอ้เบอร์นี่เบอร์ประหยัดวะ
ป๊าดโต
โอ้ 10,000เบอร์นี่โดนได้ลม
เนาะอันสิโทรเนาะ
เป็น30นาทีพุ่นนะ
อืม
อันเบอร์มันน่ะก็
กันว่าเนาะ
นาทีละอัน 100 กีบนี่นะ
030 นี่ 4984873นี่
โอ
เบอร์มันอันนี้นะ
้
จะคลิปเลยนะ
แต่บ่ว่าเอาติ
อ่า
งานลงคลิปหนึ่งบ่ ลงไปสอง
มีว่างอยู่เลย
เห็น
อ่า
โทรทะโทรใช้ยามใดก็ยังบ่ว่างยังบ่ว่างอยู่
คุยดีเลยเนาะ
โทรศัพท์เพิ่นน่ะ
เอาป้าจะหน่อยนี่ก็โทรมาเลยนี่
อืมตาถ้าเบิ่ง
โทร อันนั้นชื่อๆได้ล่ะโทรแล้วก็มอดโลด
ถ่ายเพิ่นโทรมา ถ่ายเพิ่นโทรมาก่อน
ให้เฮาโทรคืน
ถามเบิ่งเรื่องคำมาเช้าฮลีบ่ว่าซิ
มีหมอหนึ่งอยู่เชโนนี่ เบอร์อัน0057
อืม
โทรมามอดปั๊บ มอดปั๊บ
อืม
มีแต่เฮาโทรคืนเมื่อวานนี่โทรก็มอดปั๊บอันนี้ตัวก็โทรแล้วติดปั๊บเลย อันโตนั่นปีหนึ่งเบิดหลายไปได้เงินนั่นโทรหาหมู่นั่น โยเป็นล้านบ่แสนหนึ่งก็บ่เบิด เอาเป็นในวันเอ้าก็แบบว่าโตโทรมาเตงนี่โตโทรมาจากปีเลยโทรมาเตงโทรแล้วมอดปั๊บโทรแล้วมอดปั๊บนี่ เออโตนั่นอยู่ในเชโนบ่มีบ่เขาขายบัตรอันเติมเงินน่ะให้โตนั่น โตจะโทรมาจักเทื่อเด้อว่าบาดนี้มิดเชยม้อยได้บ่นี้บ่เห็นมื้อนี้
เออ เอาเพิ่นแล้วเนาะ
เออย่าโลดว่าคันโตมีเวียกแล้ว
เฮ็ดช็อตมาอยู่ติ เออ
โทรเว้ากับเตงน่ะต้องบ่ว่างบ่ว่างสายนั่นว่ะโทรเว้าโลดโทรจะเว้าหยังก็ดีว่า
เฮ็ด เฮ็ดโทรศัพท์มาหยอกอีกเนาะ
บ่แม่นเตงสิบ่ฮับโต
อืม
มีจัดมื้อนี้บ่แม่นพี่ช่าง
อืม
สิให้มันเอาอีนี่เฮ็ดเมียนี่เฮาบ่เอาดอก
<laughs> มันคือกันบ่
อีนี่มันถือกันกับมันแล้ว
คือกันเนาะ
เอาลองเบิ่งดูประตูบัดนี้ ว่างอยู่บ่บัดนี้
จังว่าพังเบิ่งนี่
เอา
อันเด้
อ่านะ
ว่าอีกเลย
เอาว่ามันมีแม่นดอกเขาลมโทรศัพท์นะยังมันตืดเลยทางเข้านะยังตัดสายโหลดนะ ถ้าตัดสายมันก็ยังไม่ว่าง
ฮัลโหล
นี่
เพียงมาโทรใจมีแต่คนโทรเข้ามาแม่นผู้ใดโทรมานั่น
พี่น้องคอยตี้
นี่
เอ้า ข่อยสิยาเด้อบัดนี้ข่อยสิบ่โทรหาเจ้าเด้อยาเด้อหั่นหมดไปเลยเด้หั่น
<laughs>
คือแน่นี่เนาะ
เอาเล
ยังเด้
คืออหย่าง
ย
อโทรไปหามันนี่ก็ใช้บ่ว่างเลยนี่
แบบนี้นะ
เออเอาลองเบิ่งดูประตู
นี่เด้นี่โทรกลับไปนี่ หาเด้ฟังเด้อนี่
เออ
ได้บาท
หาเด้
ฮะดิ
อ่า
เขาตัดสายบัดนี้นะมีแม่นแล้วพี่น้องโทรมา
ยาบัดนี้สิบ่โทรหาหัวมันบัดนี้มันโทรสิบ่พากมันเงินพุ่นนะ
แล้วบ่ต้องฝากเงินมานี่ ฝากไปกระเชียร์ประตูแล้วนี่
โดย
เช้าเช้าเช้าบ่พาก
นะ
โดยโดย
หัวมันดอกเช้า
โดย
มันได้เพียงนะ มันอยากมาให้มันมามันบ่อยากมาตายก็อยากมันนะ เอาเพียงหัวมันนะ
ฝากไปก็เสียซื้อได้แบบนี้เด้
เอาแล้ว สิเชื่อมันเพียงแหละนี่เช้าเช้าเช้า
เอาได้ตัวเอ้ย
เบิ่งสิโทรจนมันติดมันเจ้าอยากมาก็มาบ่อยากมาก็อย่าเด้อคนบ่พากลงเงินนี่สิว่าอยู่ มันบ่เป็นภาคนำให้เจ้าแล้วว่าสิ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อาโคย ธรรมชาติเนาะนี่ โทรเว้าไปบ่ฮอดสองความโทรหาผู้ใหม่ โทรหา
หาผู้ใหม่ที่ไหน
เอ้า โทรหาแล้วมีแต่สายบ่ว่างบ่ว่างโทรหาผู้ใดก็เดียวก็ดอกฮะ
ไอ้พ่อ
เอ้า
พ่อออกมา
เอาพ่อเจ้านี่อยู่ใช้นี่ไปรถไปหาพ่อเจ้าไปมันบ่ได้ไกลกันนั่น เช้าเช้าข่อยโทรนำเว้านำเจ้าบ่ได้ดอกบัดนี้นะ หั่นยาบัดนี้หั่นมอดไปอีกเลย
เพิ่นโทรมาหรือเจ้าโทรไป
เออ
เดี๋ยวก็โทรไป
เฮาแล้วโทรไปมอดปั๊บรถนี่ คันเฮาถามว่าไอ้พ่อ นั่นแล้วเฮาจังว่าอันไปฉี่กันกับพ่อโดน
เอาแหละ
เช้าเช้าโทรหาหัวมันบัดนี้อีนี่เช้า
กลับก็ได้ประตู
เออ
เขามีธุระเขาโทรมาแล้วกินนี่
เออไป
กลับก็ได้ไอ้เซิร์ชไอ้เจิด
เออ
ตาหน่อย
กลับก่อนกลับก่อน
ก็ไปแล้ว
มีอันนั้นมีเด็ก
ยาบัดนี้อีนี่โทรหาหัวมันบัดนี้
เนาะเขาสิตัวเอาเงินในประตูนี่นะแบบนี้นะ
ตัวเอาเงินละยา
ที่ยังบ่ทันฝากเงินไปเนาะ
มันพวกมันบ่ทันได้ผากได้หยังไป
พอจังว่าโทรมานำโทรมาเร่งแล้วนี่
อันเอาเลยถ้าเอาอีนายนี่ อีนายอันนี้ยานี่ เบิ่ง อีนายอยู่เวียงจันทน์นี่ ถามเบิ่งอีนายนี่ก่อนมื้อใดมันสิลงมานี่ คอยบอกลูกคอยก่อนเราว่าคอยสิลงไปเอา
แต่ก็บ่ง้อดอกเนาะตู้เนาะมี
ผู้สาวบักหลายนี่
เนาะรออยู่
เช้าเช้าเช้า คือเพียงผู้รอมันไม่มันนี่ดอกอย่าลด อย่าลด ไว้น้ำหัวมันเพียงนะ เรียกว่ามีงานเอาเงินสองคันไล่แล้วมันก็เบิด600,000พุ่น เงิน600,000ชื่อผู้ได้ชอบหนึ่งพุ่นมาชนะเฮานี่
ซื้อชนะเอาเขาดีกว่าเนาะ
เอาแล้ว
สิมีประโยชน์กว่า
แหละ
ได้กำไรอีก ผู้สาวโทรหาก็บ่รับเลยเนาะ ยังบ่แล้วดำนาบ่ผู้สาวนี่
บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวว่าได้แต่วางสายเนาะบ่เป็นภาคแล้วนั่นนี่นะเอาได้
เว้าตืดตืดอยู่บ่ได้กะ
เออ
แล้วบ่เรื่องบ่เรื่องหัวลาวไปซัง
มันเป็นอะไรก่อโทรศัพท์โทรไปบ่ได้นี่ มันช่างเป็นจังก่อน ฮะ มันว่าขึ้นบัดนี้แล้วนี่
เพื่อใดพ่อตู้
เท่าใดเท่าน้อยนี่แหละนี่
ไส เออมันมีเน็ตเน็ตเบิด
บ่มีได้เติมกินนี่นี่
ตั้งแล้วสมัครแล้ว
นี่เด้นี่
พ่อตู้สมัครแล้วตุ
เบิดแล้ว
คือเบิดไว้ได้ซะ
ว่าติ
หั่นน่ะมันขึ้นมายืมหน้าตาอยู่นะ
ยันบ่ได้สมัครบ่จากกินนี่นะ
เออพ่อตู้สมัครแล้วบ่สมัครมันต้องสมัครนะหากใด
สมัครเลยนะเบิ่งนี่สิกดเบิ่งเงิน
บ่ได้สมัคร
กดเบิ่ง
นี่มันยัง
เน็ต
เงินด้วยหะ
มันมีหลายปานใดเบิ่งนี่
มันขึ้นมาให้ยืมอินเทอร์เน็ตแล้วนะ
บ่ได้ด้านกินบ่ได้ตั้งเน็ตกินบ่
นี่ให้อีกโทรมานะ บ่นั่นบ่
บ่ หมอนะหมอคู่มันนั่น เอาแล้วบ่มีเน็ตอะไร
บ่มีแม่นบ่
แสดง
อ่
โดย
ว่าบ่ทันได้สมัครมาหั่นเนาะ
า บ่มี
บ่ได้สมัคร
ฮัลโหล โอ้ย ฮะ อันไปอันภาคนั้น เฮาบ่ชงสิภาคดอกบ่ชงมันสิมาดอกอย่าซะ เฮาฟังเสียงมันเว้านี่ชงดอกคันเฮาโทรไปยามใดก็มีแต่ชายช้อนเขาช้อนเขาเฮาถามว่าเป็นไผพ่อว่า มีแต่พ่อโทรมาหา เช้า ถามได้ไหน ถาม เออมันว่ามันเว้าในนั้น เออตัวว่าในไหนกับมัน เออ แล้วเฮาบ่เชื่อมันดอกเฮาบ่เชื่อดอก เช้า มันอีนี่มันสิตัวฮะ เออบ่พากดอกยาแหละบอกมันโลดเราบ่พากญาติตกเมื่อว่าสิเด้อ เอออย่าบ่พากดอกยาซะ อัน คันว่าตัดออกมีแต่โทรหาผู้อื่นพุ่นขูดบัตรให้กับปานนี้ เช้ามัน อย่าชะบ่ไปเอาก็อย่าไปทางใดมีทางไปละไปโลดเฮาบ่พากดอกมันนี่เด้อ ฟังซะก่อนอย่าอีนี่อย่าโลดอีนี่นั่นเช้า อย่าเฮาบ่พากดอกอย่าซะ อย่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม อย่าซะไปบ่งัวก็ไปโลดเด้อ อ่ะ เช้าบ่พากให้หัวมันดอก
จบบัดเนาะ บ่ภาค
มันไล่ไปจังนะ
ใครแต่อันออกฤทธิ์ไวนะประตูเนาะ
อืม
เอาแล้วเฮ็ดได้จังหวะนี้ ภาคก็เห็นแล้วเงินเข้าอัน นั้นนั่น
มันต้องสมัครเด้ตุต้องสมัครต่างหากอีกเติมเงินเข้าแล้วก็สมัครอีก มันจั่งสิโดนเน็ตน่ะ คันบ่สมัครก็แป๊บเดียวเบิด
ภาคใหม่อันนั้นเอาอันนั้นเข้าใหม่อีกบ่บัดนี้
แม่นต้องเอาเข้าใหม่อีก
ตัวนี้ละทิ่มละล้าแล้วเนาะนี่
อืม
โอ้ยใช่ แต่ว่าเป็นอันนี้มันตัดไปนั่นไดอันนี้ หรือว่าเข้าเบิดแล้วจนโทรได้โทรใช้บักอันนั้นก็ได้
ป๊า ลมพัด ลมพัดเย็นเด้อบัดนี้
โอ้มันก็ หายแล้วนี่นะ
<laughs> เติมเข้าแล้วก็สมัคร
ตะกี้นี่บ่สมัครเนาะบ่ได้สมัคร
เมื่อกี้บ่ได้สมัครเมื่อกี้นี่เติมเข้าซื่อๆแล้วมันเปลืองคันบ่สมัคร
แล้ว ช่างเป็นแท้นี่ ลองดูนี่ ความมันอันนั้นมันนั่น มีแต่ว่าภาคแล้วบ่ภาคแล้วบ่
โทรถามฝากเงินอย่างเดียวเนาะ
ถามกระจันกระจ้อเขานี่
เฮ็ดเว้าคือสิมามื้อนี้แหละเนาะ
เมื่อ
<laughs> คันมามื้อนี้อย่าพาอย่ามามันค่ำ
เช้า
แม่น
อันนี้ว่ามื้ออื่นพู้ ซี้แหละคนเขาอยากตั๋วเอาเงินน่ะ นอกไลน์เห็นจั่งซี้แหละ
ตัวเอาเงินคักแล้วนี่
ตัวบ่เป็นได้นี่ก็เลยเนาะ
ตั๋วบ่เป็นแหละตั๋วใจร้อนนะตั๋วแม่นตั๋วใจร้อนเนาะ
อืม แม่น
ซี้แหละคนบ่ชัดซื่อเนาะ <laughs> มันอยู่ได้กินบ่
อืม
เอาของยันบ่ได้เฮ้ย
เป็นดอกอยากได้เออนั่นแหละอยู่ได้กินบ่เป็นดอกอยากได้ของหมู่นะ <laughs> ดูดีไว้ฝากคำเองโหด <laughs> คือเขาอยากมามาเอาพี่ก็ได้อยู่ดอกคำน่ะ <coughs> โอ้ยแม่นบ่ผู้สาวบ่น่ะ
มันแหละนี่
นั่นแหละ
บ่ฮับบัดนี้
โทรนำแล้วบาดนี้บ่ได้เงินแล้วบาดนี้
บ่ฮับนี่คือโทรนำได้บาดนี้เด้
ประตูสิบ่ฝากมาให้เพิ่นแหละ สิตั๋วเอาเงินอีกเอ้ย โอ้โทรโดนแท้บัดนี้ <laughs>
ว่าสิหลอกเอาเงินนำแบบนี้
หลอกเอาเงิน คันบ่หลอกเขาบ่เร่งดอก
บัดโทรแบบนี้บ่คือเฮิงเนาะ
เออ
<laughs> น่ะ
แนวคนบ่ได้อยากมามื้อนี้เด้ซะ
แม่
คันมามื้อนี้ย้านมันค่ำ ย้านว่ายังบ่ทันรถทันหยัง ก็สิว่าเร่งโทรให้ฝากไปให้อยู่ มื้ออื่น
จักหน่อยโทรเลย
<laughs> โทรนะ เขาอยากได้ในประตูว่าสิฝากเงินให้เขาเนาะ คือเขามาแบบมีหวังอะนะ ประตูสิฝากเงินไปให้นี่
นั่น เขาเลยเด้หั่น
สมัครประตู สมัคร สมัครก่อน
ปิดแล้วบ่อันเน็ตนะ
สมัคร ดอกจัน 209 หา
เจ้าเฮ็ดไปได้คือแบบบันทึกแล้วถ่ายวิดีโอดู
ใช่ เฮานี่ มันบ่ได้บันทึก เอาโฟนโหลด สมัคร 20933 แล้วก็ได้แล้วเลย คันบ่สมัครแล้วหมดไว
อันนี้ก็ตกลงเลยเด้
เข้าบ่
เข้าเลยจักหน่อยมันก็
กดเบิ่งเงินเบิ่ง กดเบิ่งเงินเบิ่ง เงินเข้าบ่
เอาก่อน มันทันอันนั้น
ส่งข้อความมาก่อน
มันบ่ทันส่งศูนย์
10,000 เบอร์ 020 เข้าเดียวเลย
อันนี้ เฮ้ย มันส่งเลยได้บัดนี้
เบิ่ง กดเบิ่งเงินอีกบัดนี้ เข้าบ่ เข้าบ่เน็ตนะ ไปเนาะ บ่ดูนี่ <laughs> โทรพอนั้น 30 นาทีเบิด มันเป็นใบ
เบิด 10,000 เนาะ
เออ
ใส่ซ้ำโทรศัพท์อันนี้แหละเนาะ
เออ
ซ้ำบ่แม่นใส่เน็ตแล้ว
จับนั่นประหยัดกว่าเด้อฮะ คันสิขนาดนี้นะ
คือเราบ่ได้โทรบ่
ปั๊บ บ่เฮ็ดอันนั้น มัน
โทรทางเฟซ
มันตัดไปหยังบัดนี้ ยัง 4,400
นั่นแหละ ได้แล้ว ได้แล้ว
เฮ้ย
ได้แล้ว
เออ จังหวะ
4,000 4,500 บ่
ฮะ
4,500 บ่ หรือ 4,000 เท่าใด
4,485 กีบ
ใส่เบิ่ง ปิ่นมาเบิ่ง
เอาเบิ่งเบิ่งรถ
เออ จับ
แม่นบ่
ได้แล้วบัดนี้ได้แล้ว มันหัก
เออ ดาต้านี่
แม่นบ่
ดาต้ามันเบิดแล้วเหลือเท่านั้น
ดาต้า ดาต้ายังเหลือ 4,000 โอเค โทรประตูหมดมื้อมื้อนี้
แน่
มื้อเลยมื้อนี้นะ
แต่เก่ามันสามมื้อผู้ใด
แม่น สามมื้อ
เออ บ่เบิดมื้อ บ่แม่นดอก เบิดมื้อแล้วเบิดบ่
สำหรับมื้อนี้โทรได้เบิดมื้อมื้อนี้นะ
เออ สำหรับ
มื้ออื่นต่ออีก คือเมื่อกี้ประตูให้กินนี่บ่ไหวแบบนี้นะ
บ่ไหวแล้ว
บ่ฮอด บ่ฮอด 20 นาที
บ่ฮอด 20 นาทีครับ โทรหาผู้เดียวเบิดแหละ